Gucci belt งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว Yeah, yeah, yeah. เช็ค DM เมียมึงทักเข้ามา กูไม่เห็น มึงไม่เห็น ไม่ต้องกลัวมิสเตอร์โพมาจับ Yeah, yeah. เพราะตอนนี้เป๋าตังค์กูมันหนัก Yeah, yeah. กูจะไม่เป็นแค่คนธรรมดา No, no. มึงมีแค่ไหนกูต้องมีมากกว่า Oh, ช่วยหลีกทางเพราะกูจะผ่าน แก้วที่อยู่ในมือเอาขึ้นมา sip, yeah. สาวบางๆ กูตาจะไม่กระพริบ yeah. ยังไม่ทันบอกให้เธอนั้นเข้ามาชิด yeah. เธอก็เดินเข้ามา เธอก็อยากจะสั่งมาจิก นาฬิกาของพี่คนนั้นมัน drip flex เหมือนกับท่านประวิตร พวกมึงเทียบกูไม่ได้เลยสักนิด yeah. มึงก็รู้แล้วว่าใครวิน พวกกูมาโชว์ มึงก็ปล้นธนาคาร เข้ามากวาดตังค์เสร็จแล้วกูก็กลับฐาน มึงก็มาสามแล้วเวลาไม่นาน สิ่งที่กูนั้นต้องการต้องได้มันมา yeah. เธอแก่เช้าแบบไม่ต้องหลับ ของกูมันแพงมึงไม่ต้องจับ สิ่งที่กูทำนี่มันมีราคา ความฝันกูมันมีค่ามากกว่า ทำลายที่มึงให้มา กลืนลงคอมึงไปเพราะกูไม่ฟัง ให้ตาย blah blah มึงจะพูดมาทำไมได้
จับเข็มขัดให้แน่น ได้เวลาต้องรอต้องแล่น Gucci belt ที่ใจจำเอาไว้